สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอ้โหลมแรงมากเลย มาดูนกนกตัวนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ มันไม่ไปไหนเลยค่ะ นกข้างบ้าน พื้นมันก็เอียงๆนะ แต่มันก็สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งสงสัยจะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ เอ้ยมันได้ยินเสียงเรา มันก็จะหันมาดู เอ๊ะเสียงใครว่า ใครมาพูดอยู่ใกล้ๆเรา ใครมาแอบดูเราเนาะ มันคงคิดนะ มันจะมีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง สงสัยตัวผู้ไปทำมาหากินตอนนี้ ไอ้ตัวนี้ก็เฝ้าที่ไว้ มันต้องจองที่นะ ถ้าไม่จองนะ เดี๋ยวคนอื่นมาแย่งที่มัน มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยอีตัวเนี้ย โอ้โห วันนี้นะ ท้องฟ้าสว่างแจ้ง อากาศเย็นสบายแล้วก็ลมพัดแรงแรง ก็เลยพามาดูนกซะหน่อยค่ะ โอ้โห ลมแรงมากเลยค่ะ ลมพัดวืดวืดวืดเลย นี่เราอยู่ห้องเรา อยู่ที่บ้าน อยู่ห้องนอน ตื่นมาถ้าเปิดหน้าต่างนะ ก็จะเจอนกตัวนี้ประจำเลยค่ะ ตอนเช้าๆมันจะอยู่สองตัว แล้วถ้าฝนตกมันก็จะอยู่สองตัวด้วยกัน ตัวอื่นก็ไปแวดแหวแวดแหวที่อื่นแล้วค่ะ เสียงดังดัง ดูบรรยากาศ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งลมเย็นสบายนะคะ วันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าค่ะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชม นู้นเสียงเพิ่น มันไปเกาะบ้านเขาแล้วมันก็ขี้ใส่บ้านเขาโอ้ จรวด จรวด จรวดหรือเครื่องบินอะ วิ่งเป็นทางเลย แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีสวีดัสค่ะ